ขนาดวัวยังมีเขาแต่เราไม่มีใครแต่ถ้าเธอมีใจฝากกดไลค์ให้ฉันที วันนี้ผมได้ไปใช้ชีวิตในเมือง Brookhaven โดยการต้องหาโรงแรมที่บริการดีและเราก็ได้ไปเช่าโรงแรมแห่งนั้นและผมก็ได้เจอคนด่ากันกับคนจีบกันภายในเมืองและสองเหตุการณ์นี้มันช่างวุ่นวายเหลือเกินและผมก็ได้เจอกับลูกพี่ผมและผมก็ได้ใช้ชีวิตกับลูกพี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะสนุกสักแค่ไหนกันโอ้ไม่ฉันมาเช่าโรงแรมเหล่านี้โอ้ my god อะไรเนี่ยฉันเจอโรงแรมอะไรเนี่ยบริการอย่างดี
Wow.
ไหนว่าบริการอย่างดีโอ้ my god เรามาเช่าโรงแรมอะไรนี่ ห้ามเข้าถ้าเข้าโดนแบน ทำไมพนักงานเยอะจังวะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมค่ะ เอาสองห้องได้ไหม ได้ค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเอาห้องไหนมีให้เลือกอยู่สองห้อง เหมาหมดเลย จ่ายไม่อั้นโอเคค่ะได้ค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ <laughs> ทำไมแกตอบทุกคนเลยวะอะไรชอเชอร์เซอร์ คืนละ 1,000 เราให้1 ล้านเลย เอาไป ให้ทิปให้ทิปหมดเลย เอาไป นี่เราเขาบอกทางขึ้นห้องพักมาเรามาเช่าโรงแรม มีเตียง2ชั้นไว้2ห้องเลยเว้ย อะไรขอสัก50,000ได้ ยืมเงินหน่อยบลูอะไรวะ หน้าผมเหมือนคนมีเงินมากมั้ง เอาห้องนี้นะไม่เอาละ2ห้องห้องเดียวพอแกไม่เอาหลายห้องหรอกพนักงานมาเต็มลูกค้าชื่ออะไรคะชื่อวาซาบิชาบูชิคิมิโนโตะ ชื่อบ้าอะไรไม่ยาวขนาดนี้ก็จะพิมพ์ชื่อผมยังไงนะผู้ชมเขาน่าจะเอาป้ายมาตั้งไว้นี่จะมาลาออกค่ะอ้าวพนักงานลาออกเหรอ ไม่นะ โทรมาใหม่อะไรวะพนักงานลาออก ผมไปข้างนอกแป๊บเจ้าของโรงแรม พนักงานก็จะมาลาออกแล้วคนนี้หรือเปล่าว่าลาออกวะผมสมัครงานต่อดีปะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกเรามาเช่าไหนๆเราก็มีโรงแรมแล้วเว้ย เราก็ออกมาเล่นด้านนอกนะชื่อแกว่าอะไรดาดอะไรวะ ลาออกทำไมอ่ะใช่คนนี้หรือเปล่าวะที่เขาลาออกไม่รู้ไม่รู้เอาแล้วใครมาให้ดอกไม้ผมนี่
Wow.
ให้เราเหรออยากไปเปิดร้านเป็นของตัวเองก็เลยลาออกอ๋อ อ๋ออ๋อ ขอให้รวยๆนะโอเคแค่นี้แหละ แต่เขาให้ดอกไม้ทุกคนเลยนะคนนี้อาหารเช้าค่ะ ไหน โอ้ไม่ฉันจะได้กินอาหารเช้าโรงแรม เอ้าอะไรเนี่ยแกยื่นให้ผิดคน <laughs> ฉันอยู่ทางนี้ โอ้ไม่น้องไก่เหรอเนี่ยไก่ต้มน้ำปลาไม่ใช่ละ <laughs> ไม่งั้นปล่อยตัวประกันกดผิดชีวิตเปลี่ยนเฮ้ยมีอะไรกันล่ะอยู่ไหนกันวะผมดูทุกบ้านแล้วไม่เจอเลยอะไรปล่อยตัวประกันอะไรด้านเนี่ยอันนี้ปะวะเมืองอะไรไม่ได้วุ่นวายจังวะ พี่โดนเมียแทงข้างหลังหรออะไรวะ ทวดเปรตไม่กลัวเมียไม่เหลืออ่ะ <laughs> เอ้าสรุปกลัวเลยไม่กลัววะเนี่ย มีมงมีเมียกันแล้วเว้ย โอ้ยกลับมาโรงแรมเราดีกว่าเว้ยไหนว่าเขาตั้งชื่อห้องให้ผมหรือยังวะ มีเจ้าขอแล้วเอ้า ถามชื่อผมไม่ใช่ผมนึกว่าเขาจะตั้งป้ายเป็นชื่อผมโอ้ยออกไปเล่นเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนแล้ว ใครมาทำน้ำหกเนี่ยมาทำความสะอาดหน่อยแม่บ้านนี่ใครมาทำน้ำหก ใครมาทำน้ำหกไม่ใช่เลยหรอกผมเอาในกล่อง prop อันนี้ <laughs> เขากำลังมาถูแล้ว น้ำไม่หกแล้ว ถู <laughs> แกต้องมาทำความสะอาด ทำความสะอาด ขอบคุณครับเอาเงินไปเลยคนละ1 ล้านบาทฉันให้ทริปให้ทริป ไอโรงแรมเขาบริการอย่างดีดีวะอะไรเนี่ยห้องพนักงานห้ามเข้าเตือนแล้วถ้าเข้าโดนแบน แบนอย่างเดียววินครับมีอาหารเที่ยงไหมเราหิวแล้ว ไหนๆก็เช่าแพงละ มีอาหารกินปะ แกมานั่งกับฉันแกจะมากินกับฉันเหรอ ไหนอาหารโอ้โหเมนูเดิม ไม่มีเมนูใหม่บ้างเหรอ มีกาแฟสักแก้วไหม เราอยากกินกาแฟ โอ้ยชื่อแกบังหน้าฉันหมดแล้วมีค่ะโอ้ไม่ฉันรอกินกาแฟก่อน อ้าวไม่มีอะไรวะอ้าวไม่ใช่อะไรวะคนเมกานี่วะอ๋ออะไรเขาไม่ได้คุยกับเรา โอ้มาแล้วกาแฟท่านผู้ชมโรงแรมบริการอย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้ไม่ บริการดีมากเมกาพ่อมึงซี่อะไร <laughs> ด่ากันอีกแล้วเหรอ อ้าวอะไรเด็กสมัยนี้อนาคตของชาติอะไรวะด่าอะไรกันอีกเยี่ยมอะไรวะ ทำไมคนมาโรงแรมเราเยอะจังวะ โรงแรมเราบริการดีนะเนี่ย ถ้าดูชื่อแต่ละคนแบบตั้งกะเอาอ่านไม่ออกเลยดวกด้วยเลยเอ้า โรงแรมไปไหน โอ้ my god โรงแรมเราหายละเหล่านี้แล้วใครมาเต้นอะไรวะเนี่ยอนาคตของชาติโดนแบนอะไร สวัสดีลูกพี่ครับลูกน้อง
Wow.
มีเรื่องกันหรอลูกพี่อยากได้โปรบักหรอใช่ครับน้องอยากเป็นลูกน้องนาย โปรบ้าอะไรเนี่ยแกเล่นโปรกันเหรอ คำอะไรวะไม่ได้ผมไม่มีใครเอาละ ฮะ นายโคตรเท่เลย ไอดอนเลยไอดอน <laughs> คำบ้าอะไรวะเนี่ย ไอดอนเลยเหรอ ใช่ใช่ เกินไป จริงๆอะไรอีก คนนั้นหายไปแล้วอ๋อไม่ด่ากันอีกแล้วเหรอ ฉันจะดูแกด่ากันแกมาขำอะไรหยุดละ วายพ่อดีนั่นมีคนด่า อนาคตของชาติก็หยุดละ <laughs> อะไรอนาคตของชาติไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเขาด่ากันอ๋อ นึกว่าด่านาย ไหนนายทำโปรให้ดูหน่อยโมปะเนี่ย ไม่ได้โปร อ่ะเมื่อกี้แกบอกโปร หมายถึงโลอ๋อเขาหมายถึงให้ Robux ผมนึกว่าจะทำโปรอ๋อ ด่าตอนไหนวะด่ากันทำไมใจเย็นๆอยู่วัยรุ่นนะฮะด่าตอนไหนอะไรวะด่าอะไรกันอีกแล้วแก จะเลิกขำตอนไหนเนี่ย ก็ผัวกูบอกว่ามึงด่า อะไรกินข้าวอยู่ไปดูคนด่ากันก่อน ด่ากันอยู่ไหนวะ นี่หรือเปล่าวะเคเค ด่ากันอยู่นี่ จ้า น้องเหมยคกคกอะไรวะเจ้าของโรงแรมเรามาเช่า สนใจห้องไหนก็ได้มีบริการตอกวันละ50 บาท อ่ะจ่ายเงิน ห้องไหนก็ได้เลยค่ะทั้งหมด250โอ้ถูกกว่าโรงแรมเมื่อกี้เอาไปดีฉันให้250 ล้านบาทเลย ห้องไหนแก ห้องนี้ห้องนี้เอาห้องนี้เช่าโรงแรมอย่างเดียวห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ฉันจะเอาห้องนี้ เอาห้องนี้ใช่ไหมคะตกแต่งได้ตามสะบัดเลยนะคะ ตามสบายเป็นตามสะบัดอะไรเธอ ใช่นะ เคเค ตกแต่งได้ตามสบาย ไปเราได้ห้องโรงแรมเช่าแล้วไอดอนผมออกหรือยัง <laughs> ลูกพี่ผมออกหรือยังวะอะไรวะเย้มีคนโดนอะไรเย้มีคนโดนแบนออกจากบ้านยัง
Wow.
แล้วลูกพี่อยู่ไหนอะลูกพี่ผมอยู่นี่นี่วะ ขำตลอดเลยลูกพี่ มานี่จะบอกว่าทำยังไง ทำไรอ่ะ พิมพ์ว่า error ทั้งหมดเลยอะไรวะ E เอาผมพิมพ์อะไรวะ E R R O R อะไรหาของเองอันนี้ตามใจน้องอ๋อนี่ของที่ลูกพี่บอกให้ผมหานี่ไงลูกพี่ผมได้แล้วไปหาชุดเอาเองนะครับครับเอาพิมพ์บ้าอะไรวะเนี่ย ครับครับเฮียเครื่องแต่งกายที่แกใส่ พี่ไปก่อนนะอะไรวะเอาออกละมองไม่เห็นเป็นครับจะมีอะไรนี่ครึ่งหน้าเลยเนี่ย ไม่แต่งละ โรงแรมผมยังไม่ออกนะ โรงแรมห้องที่แล้วออกไปแล้ว อะไรไปหาเมียนู่น สุดโหดอันน้องอะไรวะ เอ้า โดนแบนเลยเหรอ โดนแบนทะลุบ้านเลยเหรอ โดนแบนฮ่าฮ่า ลูกน้องผมลูกพี่บอก เอาเขาปลดแบนผมละเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมอะไรวะ พวกมีความรักใจเย็นน้อง นั่นระดับพี่น้องเขาไม่รักให้ทักมาหาพี่ แล้วเมื่อไหร่แกจะเลิกขำได้วะเนี่ย ไม่ได้การเล่นคำคมต้องเป็นต้องจำเป็นต้องแอดไว้ อ๋อแอดเพื่อน จัดไปลูกพี่โอ้ my god หิวข้าวแล้วก็ไปกินข้าวโรงแรมดีกว่ามีข้าวกินไหมอ่ะโรงแรมแกใช่เจ้าของโรงไม่ใช่นี่วะ เอ้า โรงแรมหายอีกแล้ว ผมไปเช่าที่ไหนก็มีแต่คนออก แล้วลูกพี่ผมไปไหนละ อะไรแล้วออกจะหล่อเรา นมสดครับผมถ้าชอบก็บอก มิ้นรักสกายที่สุดในลูกโอ้ย สรุปโรงแรมฉันก็ออกฉันอุตส่าห์จะมาเช่าโรงแรมแบบชิลๆแล้วก็เจอสถานการณ์อะไรไม่รู้แต่ละอันมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้นะครับชอบก็บอกแล้วก็แชร์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายโอมบายจะมาเช่าโรงแรมทำไมโรงแรมให้ฉันออกแบบนี้โดยที่ฉันยังไม่ได้เช่าหลายคืนเลยโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโอเคไปแล้วไปแล้ว